มาเดี๋ยวเราจะมาลองแบก rank Diamond ทั้ง 4 ท่านมาดูกันว่าจะไหวไหม rank Con 1คนกับ rank Di ทั้ง 4 อันนี้ก็แบบคัดจากประวัติแล้วก็คือแบบมีจำนวนการเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าก็แบบ rank Di ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าการกด rank 5เนี่ยมันอิงจากคนที่ rank สูงสุดนะเพราะฉะนั้นเรา rank Con เนี่ยคนเดียวนะครับผมก็เท่ากับว่าเราจะพาไปเจอ rank Con ทั้ง 5 ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมกับ Diamond ทั้ง 4 ของเราฮีโร่ก็ตามนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าเป็น Diamond จริงหรือว่า Diamond เก๊นะครับผม ตีเดิมเปล่าวะเนี่ยไม่ใช่หรอมั้ง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้เร็วเดนบัฟ ข้ามขึ้นบน เราน่าจะฟาร์มเร็วกว่าอยู่แล้วหรือเปล่าเฮ้ยไม่แน่ murad แพทนี้มันฟาร์มเร็ว ออกพร้อมกันเลย นี่มีดูดเลือดไอ้น้อง มาเลยจ murad มาดูกันว่า late game จะสับพี่เข้าไหม อีกนิดนึงจะมีละ first blood อะ พี่น่าโดนจาด murad 4ตัวแตกกลางก่อนดีกว่า โดนไปครึ่งหลอดนะน้องตอนก่อนมังกรเกิดด้วย เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยได้นะ ได้เน็ตเนี่ย เอ้า คือผมเสียบ hayate เด้งขึ้นไปข้างบนฟ้าแล้วเลือดมันไม่ลด โอ้โหเหยียบโดนเลือดลดแต่แม่งไม่เด้งอีกแล้วไม่ไหวนะเนี่ย ก็แค่ตัวโลเอง ตามตัวนี้เลยละกัน อันติหน่อยเทลขอหนึ่งจึ๊ก สวย เด้งขึ้นไปบนฟ้า เขาเรียกว่า3เด้งนะครับ ลำไหมไม่ลำหรอก แต่เมื่อกี้เด้งโคตรสูงอะ3เด้งโดนเซเนียลเหยียบปุ๊บเจอยิกซี่ยกปุ๊บ zephys จ้ำเข้าไป เด้งออกนอกจอไปแล้วอะ โดนอยู่นะ เพื่อนไม่มารับด้วย
Our middle lane tower is under attack.
โตโลมา ใจเย็นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมเอ้ยมาบูหน่อย ปั๊ม โดดสาม
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เอา กลับมาทำไมวะ เอา ลอยไปเลยแล้วกันเพื่อนงั้นอะ <laughs> อะไรอะอะไรของคุณเนี่ยโซโล่คุณอยากเล่นมากเลยเหรอ ผมต้องกลับไปไล่ฟาร์มแล้ววะเราเสียเวลากับอะไรไม่รู้นานเกินไปแล้ว เอาแม่งจริงเลยละกัน โอ้โห ยังรอดอีกแล้ววะเนี่ยกู เนี่ยคือผมเหยียบโดนนะเว้ยแต่มันไม่ลอยอ่ะโคตรงงเลย จะลำอีกแล้วฮายา
Nice.
ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่มาหมีมาสู้กัน เอ๊ะมันไม่สู้เว้ยมันหนีโอ้โหมันเดินยาวเลยว่ะ โอ้โหไม่ผ่อนเครื่องเลยว่ะ ยาวเลยยึบยึบฮันแน่ฮันแน่ เฮ้ยแค่ขู่เพื่อนเอาปะล่ะวัดไหมวัดไหมวัดไหมไม่กลับเหมือนพวกกูเลยนะวัดปะล่ะ วิเซเนียลลงว่ะไม่ต้องวัดแล้วจังหวะนี้ใส่เลยละกัน อุ้ยหายาจะลำใจเย็นๆครับใจเย็นๆมันหาอยู่มันหาอยู่มันหาช่องลำอยู่ มานาก็จะหมดเลือดก็จะไม่มีเล่นเนี่ยใจเย็น เดี๋ยวจะโยนเอาช็อตเนี้ย ผมไม่มีมานาเล่นวะ เฮ้ยยาวตรงกลางได้อยู่ กูไม่ไหวแล้วนะไอ้สัสเป็นอะไรนักหนาอยากจะไขกูมากๆเลยเนี่ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆฮึบโดดออกปั๊บโอเคยังรอดรอดทุยรอดถูกแล้วเฮ้ยหนีมาทางนี้แน่เลยชิบหายละกูออกทางนี้เลยละกันสวัสดีเพื่อน หลบแบบดิจิตอลยังไงสวนแม่งดีครับ Inosuke ไอเป็นแค่หมีจะมาห้าวกับหมูป่า ออกอะไรดีวะตับแดงเลยแล้วกันครับ แรง ปลาลาปลาลา murad ไปหน่อยปลา เพร่เมเซเนียลไอ้น้องพี่ไม่กลัว พี่รอดมานับไม่ถ้วนแล้วเพราะปานสัตว์ป่าของพี่มันแข็งแกร่งเอ้ย หมีโห ขนาดเลือดเต็มเซเนียลยังเลือกลงผมอ่ะคิดเอาละกันว่าใครสำคัญ เจ็บแค่ขู่ครับ เวลามันแบบ เสียบลงแล้วมันไม่มีมันมี damage แต่มันไม่แบบมันไม่ลอยอ่ะ แบดไปแล้ว มาดิพี่มีเซเนียลไอ้น้องโอ้โหลงเลยเหรอรีบจัง ได้อยู่ เอาบูแป๊บ พระ murad น่าจะตีคลิปตัวนี้
Ally has been defeated.
เดี๋ยวกูว่ากูเหยียบแอนเน็ตแต่กูเจอโตโร่ ตัวนี้ไม่มีลง นี่ไงเขาเรียกว่ารอจังหวะที่ถูกต้องไอ้น้อง เฮ้ยทำซับกู มาดิ Inosuke ซามะมาแล้วไม่มีเลสว่ะตามไม่ทัน มาดูเพื่อน เนี่ยเหยียบโดนแต่มันไอ้นี่ว่ะมันดิ้นได้ว่ะจึ๊บเรียบร้อย มาดิ Inosuke แบกโลกทั้งใบ โอ้โหกูเหยียบไปแล้วแม่งขัดเหยียบกูได้เหลือจะเชื่อ ใครจะไปตีมึงตัวโลกกูถามจริงคนฉลาดเขาก็ต้อง เลือกตัวนิ่มก่อนแล้วก็เลือกตัวอย่างมึงทีหลังไง 2-0 ไป ฮะ Inosuke ซามะต้องการกระแทกหน้าคุณรอเว้ยไปล่างดิ <laughs> ก็แค่มองอ่ะเขาเรียกว่า mind game ไอ้น้องทำแบบจะขึ้นบนแล้วก็ลงมาตีข้างล่าง ขอโทษครับพี่ค่อยคุยกันก็ได้ครับมันจะสับ อ้าวของขึ้นของขึ้นของขึ้นเหรอของเฮ้ยฮายาโคตรถึกเลยมึงทำอะไรของมันวะ มันโดนผมชุดหนึ่งทำไปแค่ครึ่งหลอดอ๋อมันมีไกอาโอ้โห เอายังไงตัวโลกคุง โหมันยังไม่ได้สับอีกเหรอ ใครวะ ก็มาดิ พี่มีเซเนียลไอ้น้องแล้วมึงจะหนียังไง หนีไม่ได้แล้วล่ะสิ ขึ้นบนเลยเพื่อน ไปตีป้อม เด้งไปอีกทีหนึ่งแล้วกันมึงถึกไปเหรอมึงถึกไปเหรอเมื่อกี้น่าจะปิงแดง เมื่ออย่างนี้ปิงแดงชัวร์ ตายซะ พี่รออยู่เลยน้อง มาแพนด้า อาร์คอะไรเพื่อนเอาหมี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  ต้องสลับเคียวเอ็นเลย เฮ้ยพอเป็น Diamond แบบแท้ๆนี่ผมก็เล่นง่ายกว่า Diamond เกมเมื่อกี้อีกนะเนี่ย แต่เซเรียวนี่รักผมจริงนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อให้เทวนัทเลือดเหลือ 10% ก็จะลงผม อ๋อ 40% Inosuke ของเรา อะไรขนาดนั้น17 คิวนะ